สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีมกร หรือราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบ มกราคม เป็นการพยากรณ์หรือทำนายประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ ไพ่ที่ได้ใบที่หนึ่ง เด็กถือเหรียญ ใบที่สอง หกไม้เท้า ใบที่สาม เดธ ใบที่สี่ ห้าดาบ ใบที่ห้า อัศวินถือถ้วย ใบที่หก เก้าไม้เท้า ใบที่เจ็ด The Hierophant ใบที่แปด อัศวินถือไม้เท้า ใบที่เก้า The Lovers ใบที่สิบ The World การเรียน การศึกษา สติปัญญาดี ฉลาด เก่ง ขยัน การเรียนอยู่ในระดับดีมาก ประเภทการเรียนการศึกษา สาขา วิชา คณะ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ การแพทย์ ด้านยารักษาโรค การบำบัด กายภาพ แลบ การทดลอง การงาน อาชีพ งานด้านวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์สุขภาพ การแพทย์ ปรุงยา ทดลอง ผ่าตัด ชันสูตร งานในโรงพยาบาล ธุรกิจ บริษัทเครื่องมือแพทย์ ประเภทการงาน อาชีพ แพทย์สาขาต่างๆ เภสัชกร เทคนิคการแพทย์ ทันตกรรม การเงิน โชคลาภ ครอบครัวมีฐานะ การเงินดี เงินเดือน รายได้ จากการทำงานอยู่ในระดับที่ดี เงินไม่ขาดมือ มีให้ใช้จ่าย ไม่มีโชคด้านการเสี่ยง สุขภาพ อุบัติเหตุ เจ็บป่วยจากการทำงานหนัก และเกินเวลา การใช้สมองตลอดเวลา อาจปวดตึงคอ บ่า ควรพักสมองบ้าง อุบัติเหตุไม่มี แต่ไม่ควรประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด พบรักจากที่ทำงาน การงานอยู่ในกลุ่มงานเดียวกัน คอยช่วยเหลือ สนับสนุนกัน คนที่มีคนรัก ครอบครัว ไม่ค่อยมีความโรแมนติก ไม่ค่อยมีความหวานให้กัน ควรพากันไปท่องเที่ยว หรือพักผ่อนในที่แปลกใหม่บ้าง